สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ชู 5 ไอเดียเมกะโปรเจกต์นะคะ สะท้อนแนวคิดทางสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัยสู่การเป็นมหานครอาเซียนค่ะ โดยทำจากนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นผู้ออกแบบนะคะ ซึ่งก็คาดหวังให้ไทยนั้นเป็นผู้นำในประชาคมอาเซียน ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของคุณสุบงกตสุแก้วค่ะ
นักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พกไอเดียเกินร้อยสร้างสรรค์ผลงานสถาปัตยกรรม มหานครอาเซียน ผ่าน 5 เมกะโปรเจกต์ เริ่มจากการออกแบบปรับปรุงองค์การสะพานปลา เพิ่มศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ให้ทันสมัยและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างเต็มที่
แล้วก็ไฮไลท์หลักๆ ที่ผมจะนำเสนอของโครงการนี้ก็คือในเรื่องของ ความทันสมัยของรูปแบบในการออกแบบครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบระเบียบ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดท่องเที่ยว แล้วก็สามารถเยี่ยมชม แล้วก็จะมีในเรื่องของพลาซ่าแล้วก็สามารถ มีภัตตาคารที่สามารถนำมาทานอาหาร แล้วก็ลิ้มรสกับบรรยากาศจริง ๆ ในการนำปลาขึ้นมาสดๆเลย เพื่อได้บรรยากาศครับ
ภายใต้ไอเดียสร้างสรรค์ยังนึกถึงการใส่ใจสภาพแวดล้อม หยิบลักษณะการใช้ชีวิตของปลาทูมาเป็นเส้นทางของโครงการองค์การสะพานปลาให้มีวงจรที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ และแยกพื้นที่ใช้สอยอย่างชัดเจน
ผมก็เลยจัดให้มันมีความเป็นระเบียบมากขึ้นในเรื่องของห้องประมูลปลาแล้วก็ในเรื่องของมลพิษนี่ครับก็จะมีเป็นโซนก็คือเป็น ในเรื่องของการระบายน้ำการเดรนน้ำนี่ครับนำไปสู่ สิ่งที่ไปสู่บ่อบำบัดน้ำเสียที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วนำสู่ออกสู่คูน้ำสาธารณะครับ ซึ่งมันสามารถลดมลพิษได้แล้ว
เช่นเดียวกับไอเดียปรับปรุงท่าอากาศยานนครพนม ที่ปัจจุบันสามารถรองรับผู้โดยสารปีละเพียง 50,000 คนเท่านั้น ซึ่งมีขนาดเล็กเกินไป แต่หากเปิดประชาคมอาเซียนท่าอากาศยานแห่งนี้ จะกลายเป็นท่าอากาศยานศูนย์กลางการท่องเที่ยวของลุ่มแม่น้ำโขง สิ่งที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการลดการใช้พลังงานต่างๆเนี่ยค่ะ เรามีการเพิ่มในส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ฮะ เราก็มีการเพิ่มส่วนของการใช้น้ำในอาคารนะครับ
หมายถึงพื้นที่บริเวณนี้
ใช่ครับ เพิ่มเป็นบ่อน้ำเก็บน้ำในอาคารภายนอกอาคารครับ เพื่อเนื่องจากว่าในเวลาหน้าแล้งเนี่ยครับ ทางน้ำในโครงการไม่สามารถ เอาเข้ามาจากการประปาได้ เราก็จะใช้น้ำที่เราเก็บกักไว้ด้วยตัวเองภายในอาคารนะครับ
เอาไปใช้ในส่วนไหนยังไงได้บ้างคะ
ก็สามารถสูบเข้าไปในห้องเครื่องของอาคารนะครับ แล้วก็บำบัดแล้วก็ใช้จ่ายได้ทั้งอาคารด้วยครับ
การออกแบบท่าอากาศยานนครพนมยังคำนึงถึงอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น จึงไม่ลืมนำลายผ้ามาใช้ในการออกแบบด้วย
เนื่องจากว่าอาคารเดิมนะครับเป็นอาคารของรัฐใช่ไหมครับ การออกแบบก็คือจะ มีความตายตัวแล้วก็มีแบบที่ ดั้งเดิมของเขาครับดังนั้นเราก็ใช้ ลักษณะเด่นของจังหวัดนครพนมคือใช้ผ้าลายผ้านะครับคือใช้ลายผ้าขิดยกมุกครับในการถอดลายแล้วก็ถอด element ต่างๆออกมาเป็นลาย facade ของอาคารนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่า ลายของอาคารนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผ้าขิด ประจำจังหวัดครับ
ส่วนอีก 3 เมกะโปรเจกต์คือห้องสมุดพฤกษศาสตร์แห่งอาเซียน เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้านพฤกษศาสตร์แห่งเดียวในอาเซียน สถาบันสอนศิลปะการทำอาหารภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการแหล่งรวมตำรับอาหารสูตรอาเซียน และบางกอกคอนโดมิเนียมเทรนแหล่งที่อยู่อาศัยใหม่ต้อนรับประชาคมอาเซียน เป็นการใช้แนวคิดเชื่อมพื้นที่แต่ละส่วนเข้าหากัน เพื่อให้ห้องกว้างมากขึ้น พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและพื้นที่สีเขียว ทั้งหมดนี้นะคะคือผลงานของเด็กไทยที่เตรียมเข้าสู่วงการสถาปัตยกรรม สุบงกสุขแก้ว Voice TV รายงาน